ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่อง พวกภิกษุฉัพพัคคี ทำร้ายร่างกายภิกษุพวกสิบเจ็ด สัพเพตสันติทันทัสสะ สัพเพพายันติมัจจุโน อัตตานังอุปมังกัตตวา นะหะเนยยะคาตเย สัตว์ทั้งปวงต่างสะดุ้งกลัวโทษทัณฑ์ สัตว์ทั้งหมดล้วนหวาดกลัวความตาย เมื่อบุคคลนำตนเข้าไปเปรียบเทียบแล้ว ก็ไม่พึงฆ่าเองและไม่ควรสั่งให้คนอื่นฆ่า ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่อง พวกภิกษุฉัพพัคคี ภิกษุพวกสิบเจ็ด สัตระสวัคคี สัตระภัคคี คือ มีสมาชิกสิบเจ็ดรูป ช่วยกันซ่อมแซมเสนาสนะในพระเชตวันวิหาร เสร็จแล้วจะเข้าอยู่อาศัย ภิกษุพวกหกฉัพพัคคีคือ มีภิกษุหกรูป ก่อตั้งแล้วมีสมาชิกจำนวนมาก ส่วนมากเป็นภิกษุเกเร เข้ามาขับไล่ให้ภิกษุพวกสิบเจ็ดย้ายออกไป โดยอ้างอายุพรรษาที่มากกว่า เมื่อไม่ยอมก็ถูกภิกษุพวกหกชกต่อยทำร้าย จนร้องเสียงดัง พระพุทธเจ้าทรงสดับเสียง ทรงสอบถามแล้วเรียกภิกษุพวกหกมา ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุใดโกรธ ทำร้ายภิกษุเป็นอาบัติปาจิตตี แล้วตรัสสอนว่า พวกเธอเองยังหวาดหวั่นต่อการถูกทำร้าย กลัวต่อความตาย แม้สัตว์อื่นๆ ก็เป็นเหมือนพวกเธอ แล้วตรัสภาษิตนี้ สัพเพตสันติทันทัสสะ สัพเพพายันติมัจจุโน อัตตานังอุปมังกัตตวา นะหะเนยยะคาตเย สัตว์ทั้งปวงต่างสะดุ้งกลัวโทษทัณฑ์ สัตว์ทั้งหมดล้วนหวาดกลัวความตาย เมื่อบุคคลนำตนเข้าไปเปรียบเทียบแล้ว ก็ไม่พึงฆ่าเองและไม่ควรสั่งให้คนอื่นฆ่า อธิบายพุทธภาษิต สัตว์ทั้งปวงล้วนหวาดกลัว หนึ่ง การถูกลงโทษ การถูกทำร้าย และ สอง ความตาย ในบรรดาสัตว์ทั้งปวงนั้น มีสัตว์พิเศษอยู่สี่จำพวกที่ไม่กลัวความตาย คือช้าง อาชาไนย ม้าอาชาไนย โคอุสภะอาชาไนยและพระขีณาสพ พระอรหันต์ สัตว์อาชาไนยทั้งสามไม่กลัวเพราะ ไม่เห็นสัตว์ผู้เป็นข้าศึกของตนมีอยู่ เพราะความที่สักกายทิฏฐิมีกำลังจึงไม่หวาดกลัว หมายความว่าสัตว์ทั้งสามมีความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวของเรา จึงยึดติดแน่นอยู่ด้วยมิจฉาทิฏฐิและมานะคือความถือตัว ว่าตัวเราเป็นสัตว์อาชาไนย พันธุ์ดีฝึกมาดี เราไม่กลัวอะไรอะไร ส่วนพระอรหันต์ไม่กลัวเพราะ ไม่เห็นสัตว์ผู้จะตาย เพราะท่านละสักกายทิฏฐิได้แล้ว จึงไม่หวาดกลัว หมายความว่าท่านละสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราได้แล้ว จึงไม่เห็นว่ามีสัตว์ตาย คือท่านมีปัญญาเห็นขันธ์ห้าตาย เกิด ไม่ใช่สัตว์ตาย สัตว์เกิด ท่านไม่กลัวตาย เพราะความยึดถือว่าตัวเราอยู่ ตัวเราจะต้องตายไม่มีอีกแล้ว คติธรรมความรู้ ตนเองกลัวโทษและความตายฉันใด ผู้อื่นก็ฉันนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียนกัน